ก็แลนว่าอาตมาภาพครั้นแช่งแล้วใครควรอยู่ว่าอันว่าความแช่งจักตกไปในเบื้องบนแห่งไข่นอแลดังนี้เห็นแล้วว่าอันว่าศีรษะของอาจารย์จะแตกโดยส่วนเจ็ดในเวลาเป็นที่ขึ้นไปแห่งดวงอาทิตย์ดังนี้ อาศัยแล้วซึ่งความอนุเคราะห์ในอาจารย์นั้นย่อมไม่ให้เพื่ออันขึ้นไปแห่งอรุณดังนี้
40อันว่าพระราชาตรัสถามแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญก็อันว่าอันตรายไม่พึงมีแก่ดาบสชื่อว่าเทวระนั้นอย่างไรดังนี้ อันว่าดาบสชื่อว่านารทากราบทูลแล้วว่าถ้าว่าอันว่าดาบสชื่อว่าเทวระยังอาตมาภาพพึงให้อดโทษไซ อันว่าอันตรายไม่พึงมีดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านยังดาบสชื่อว่านารทะจงให้อดโทษเถิด ดังนี้ อันว่าดาบสชื่อว่าเทวราชกราบทูลแล้วว่า อันว่า ชฎิลนั้นเหยียบแล้วซึ่งอาตมาภาพที่ชฎาทั้งหลายด้วยที่คอด้วยอันว่าอาตมาภาพไม่ยังชฎิลโกงนั้นให้อดโทษดังนี้อันว่าพระราชาตรัสแล้วว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านยังดาบสชื่อว่านารทะจงให้อดโทษเถิด อันว่าท่านอย่ากระทำแล้วอย่างนี้ดังนี้ อันว่าดาบสชื่อว่าเทวระกราบทูลแล้วว่าอันว่าอาตมาภาพ จะไม่ยังชฎิลกองให้อดโทษดังนี้ครั้นเมื่อพระดำรัสว่า อันว่าศีรษะของท่านจะแตกโดยส่วนเจ็ดดังนี้ อันพระราชาแม้ตรัสแล้วอันว่าดาบสชื่อว่าเทวระ ไม่ยังดาบสชื่อว่านารทะให้อดโทษแล้วนั่นเทียวครั้งนั้นอันว่าพระราชาตรัสแล้วกับดาบสชื่อว่าเทวระนั้นว่า อันว่าท่านจักไม่ยังดาบสชื่อว่านารทะให้อดโทษตามความชอบใจของตนหรือดังนี้ทรงยังราชบุรุษทั้งหลายให้จับแล้วซึ่งดาบสชื่อว่าเทวระนั้น ที่มือและที่เท้าและที่ท้องและที่คอทั้งหลายทรงยังดาบสชื่อว่า เทวระให้น้อมลงแล้วหน้าที่ใกล้แห่งเท้าของดาบสชื่อว่านารทะ อันว่าดาบสชื่อว่านารทะกล่าวแล้วว่า ข้าแต่อาจารย์อันว่าท่านจงลุกขึ้นเถิดอันว่ากับผมย่อมอดโทษต่อท่านดังนี้กล่าวทูลแล้วว่า ดูก่อนมหาบพิตรอันว่าดาบสนี้ยังอาตมาภาพย่อมให้อดโทษตามใจอย่างไรหาไม่ได้ อันว่าสระแห่งหนึ่งมีอยู่ในที่อันไม่ไกลอันว่าพระองค์ ทรงกระทำแล้วซึ่งก้อนแห่งดินเหนียวบนศีรษะทรงยังราชบุรุษทั้งหลายจงให้พักไว้ซึ่งดาบสนั้นในน้ำ มีคอเป็นประมาณในสระนั้นดังนี้อันว่าพระราชาทรงยังราชบุรุษทั้งหลายให้กระทำแล้วอย่างนั้น อันว่าดาบสชื่อว่านารทะเรียกมาแล้วซึ่งดาบสชื่อว่าเทวราชกล่าวแล้วว่าข้าแต่อาจารย์ครั้นเมื่อฤทธิ์อันกับผมคลายแล้วครั้นเมื่อความร้อนพร้อมแห่งพระอาทิตย์ตั้งขึ้นอยู่อันว่าท่านดำลงแล้วในน้ำข้ามขึ้นแล้วพึงไปโดยที่อื่นดังนี้อันว่าก้อนแห่งดินเหนียวบนศีรษะของดาบสนั้นอันสักว่าอันรัศมีแห่งพระอาทิตย์ทั้งหลายถูกต้องแล้วเทียวแตกแล้วโดยส่วนเจ็ด อันว่าดาบสนั้นดำลงแล้วหนีไปแล้วโดยที่อื่นดังนี้ ให้นักศึกษารอฟังหน้าบีต่อไป